เรื่องแรกสำหรับคืนนี้พี่ดิษฐ์อยู่ในสายเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ดิษฐ์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คืนนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งผมถึงบอกเพื่อนๆชาวเดอะช็อคว่าเรื่องนี้ต้องฟังพี่ดิษฐ์เล่านะครับ
อืม
ประสบการณ์ตรงของพี่ดิษฐ์เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว ประมาณนี้
ครับ
นะฮะเกิดอะไรขึ้นครับพี่ดิษฐ์เชิญเลยครับอยากฟัง
ครับ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่สามที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในเดอะช็อคนะครับ เป็นประสบการณ์ตรง
ครับ
นะครับ ต้องเรียนว่าจากผลในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ผมได้พบพอเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาแทบตลอดทั้งชีวิต
ฮะ
เรื่องนี้เนี่ยจริงๆก็เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในช่วงนั้นเนี่ยทางหน่วยงานที่ผมทำงานอยู่นะครับ ก็ได้ได้ให้การสนับสนุนกิจกรรมการแข่งกีฬาให้กับสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่ง
ฮะ
ในจังหวัดเลยนะครับ ในจังหวัดเลย
ครับ
แล้วก็ช่วงที่แข่งกีฬาเนี่ยมันก็เป็นหน้าหนาว ซึ่งจังหวัดเลยนี่ต้องบอกว่าอากาศดีเลยในช่วงนั้นนะครับ เพราะว่าอ่าเมืองอะไรนะทะเลหมอกสุดหนาวในสยาม
ครับ
นะครับ ทะเลภูเขาสุดหนาวในสยาม
ฮะฮะ
ทีนี้ในช่วงนั้นเนี่ยเราก็เดินทางกันจากจากกรุงเทพเนี่ยนะครับ จากดอนเมืองเนี่ย ก็ไปกันสามคน สามคนก็ไปลงเครื่องที่สนามบินอุดรธานี
ฮะ
นะครับ แล้วเราก็เช่ารถต่อไป ไปที่สถานที่จัดงานนะครับ ไปถึงก็ประมาณสักสี่โมงเย็น
ครับ
ทีนี้เราก็ได้เข้าพบกับคณะทางผู้จัด เราก็ไปดูสถานที่ดูดูรูปแบบการทำงานอะไรต่างๆกับผู้จัดนะครับ แล้วก็เขาก็ได้เตรียมการแล้วก็จองโรงแรมไว้ให้เรานะครับ
ฮะ
ให้เราพัก
ครับ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นโรงแรมอ่าเรียกว่าไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ เป็นโรงแรมสองชั้นอ่ากระทัดรัดนะครับ มีมีแค่สองชั้น แต่ว่ามีหลายห้อง
ฮะ
แล้วก็ที่ดีก็คือมันอยู่ใกล้ๆกับที่จัดงาน
ฮะ
ทำให้เราไปง่ายนะครับ ก็เขาก็เลือกโรงแรมนี้ให้เรา หลังจากที่เรากลับมาจากสนามกีฬาเนี่ย เราก็มาทานข้าวเย็นกันพูดคุยกันนิดหน่อย ก็ประมาณสองทุ่ม
ครับ
ทีนี้เราเพราะว่าคณะเนี่ยไม่มีใครแบบไม่มีใครดื่ม ไม่มีใครสูบบุหรี่ไม่มีใครดื่มแอลกอฮอล์
ฮะ
เราก็เลยแยกย้ายกันไปนอนตั้งแต่พักผ่อนตามอัธยาศัยกันตั้งแต่สองทุ่ม
ครับ
ก็เรียกว่าหัวค่ำเลยนะครับผมก็เขาเขาก็พาผมไปที่ห้องพัก
ฮะ
ซึ่งอยู่ที่ชั้นสองนะครับ
ฮะ
อ่าก็ห้องหมายเลขสองหนึ่งแปดนะครับ
ฮะ
ช่วงนั้นเนี่ยผมเข้าห้องพักเสร็จ ผมก็พอหลังจากอาบน้ำแต่งตัวแล้วอาบน้ำเรียบร้อยพักผ่อนแล้วก็ทำงานอีกนิดหน่อย ก็ประมาณสักสามทุ่มครึ่ง ผมก็เก็บเก็บโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็เข้านอน
ฮะ
เพราะว่าตอนพรุ่งนี้นะผมต้องตื่นตีสี่เพื่อไปที่สนามกีฬาให้ทัน
ครับ ครับ
แล้วก็เคลิ้มหลับไป พอหลับไปเนี่ยตอนนั้นก็จำไม่ได้ว่าเคลิ้มหลับไปเวลาไหน เพราะว่าเข้านอนตอนสามทุ่มครึ่งแต่ตอนที่มีเหตุการณ์เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าตอนนั้นตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยสภาพประมาณเหมือนกับกึ่งหลับกึ่งตื่น
ครับ
กึ่งฝัน
ครับ
แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับเหตุการณ์จริงๆที่มันอยู่ตรงหน้าเลย
ครับ
นะครับความรู้สึกแรกของผมเนี่ยในตอนที่หลับไปก็คือ เหมือนกับไฟในห้องสว่างขึ้นทันทีเพราะผมปิดไฟนอน
ครับ
แต่อยู่จู่ๆไฟในห้องก็สว่างขึ้น แล้วก็รู้สึกว่า ใครมาที่ที่นอนข้างเตียงผมเนี่ย มันยุบตัวลงไปเหมือนมี
อื
แล้วก็รู้สึกเหมือนมีใครมาเขย่าตัวผมเบาๆอ่าเหมือน
ม ครับ
พอผมลืมตาขึ้นมาเนี่ย ภาพแรกที่ผมเห็นก็คือ คือมีหญิงสาวคนหนึ่ง
อืม
มีหญิงสาวคนหนึ่งผมยาวหน้าตา สวยพอประมาณเลย
ครับ
อายุนี่น่าจะประมาณสามสิบ ต้นๆแล้วก็ผู้ชายใส่เสื้อสีขาว
ครับ
นะเสื้อเสื้อสีขาวมันเป็นเสื้อผู้หญิงเนี่ยเป็นฟองๆไงก็ไม่รู้แล้วก็ ทับด้วยเสื้อไหมพรมบางๆสีชมพูอ่อน
ครับ
ใส่กระโปรงสีดำนั่งอยู่ข้างเตียงผมเลย
อืม ครับ
นั่งอยู่บนบนไม่ใช่ข้างเตียงนะบนเตียง
ๆ บนเตียงข้าง ๆ ตัว
โอ้โหตอนนั้นนี่ผมก็ ตอนนั้นนี่เรียกว่ากระตุกตัวเองขึ้นมานั่งเลยนะครับแล้วก็จริงๆก็กระเด้งก็ว่าได้นะ
ครับ
เพราะตกใจมากว่าเฮ้ยมาได้ยังไง แล้วจู่ๆไฟในห้องสว่างได้ยังไง
ครับ
นึกว่าตัวเองไม่ได้ล็อกห้องหรือเปล่าทำให้ผู้หญิงคนนี้เข้ามาในห้องได้
ครับ
ทีนี้เนี่ยแต่สิ่งที่ผมเห็นต่อมาก็คือ ผู้หญิงคนนั้นน่ะเธอเธอยิ้มให้ผม
ครับ
ยิ้มให้แล้วก็ยกมือขวาขึ้นมาบอก เหมือนโบกช้าๆเหมือนกับคล้ายๆบอกว่าไม่ให้ผมตกใจ
อะฮะ
ยกมือขวาขึ้นมาช้าๆผมก็พยายามตั้งสติ ตั้งสติแล้วก็ มองต่อไปที่ใบหน้านั้นแล้วก็ มองกันแป๊บหนึ่งแล้วพบว่าเธอก็ยังยิ้มอยู่
ครับ
ต่อมาเนี่ยเหมือนกับคล้ายๆว่าเธอพูดกับผมว่า ไม่ต้องตกใจนะ
อืม โอ้
ไม่ต้องกลัว
อ้อ
ฉันมาดี
โอ้ ครับๆ
เธอพูดอย่างนี้เลย
ครับ
พูดอย่างนี้เลย
พี่ดิษฐ์
หืม
ตอนที่พี่
ผมนี่
ตอนที่พี่พี่บอกว่าพี่สปริงตัวเด้งขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ได้ฝันแล้วสิพี่
อืมมันก็ ก็อย่างที่ผมบอกมันเหมือนเหตุการณ์มันตอบยากครับตอบยาก
บอกไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม? ครับ ๆ อะฮะ
พอกระเด้งขึ้นมาผมถดไปอยู่ข้างหนึ่งของเตียงแล้วเนี่ยผมก็มองกันไปมองกันมาเสร็จแล้วเนี่ย
อา
เธอก็บอกว่าไม่ต้องตกใจ
ครับ
ไม่ต้องกลัว มาดีฉันมาดี
โอ้ย
ผมก็ยังตอบอะไรไม่ได้เหมือนเหมือนเหมือนกำลังตั้งสติอยู่
ครับ ครับ ๆ
เธอบอกว่าเธอบอกว่า เธอเนี่ยฉันอยู่ห้องนี้มาหลายปีแล้ว อืมอยู่ห้องนี้มาหลายปีแล้วไปไหนไม่ได้
ฮะ
แต่ไปไหนก็ไม่ได้แต่ไม่ได้ทำอะไรใครนะแต่ว่านะ
ฮะ
พอทีนี้ผมก็เริ่มตั้งสติได้เพราะมันก็ผ่านเหตุการณ์แบบนี้มามามาบ้าง
ครับ
ตามที่ผมได้เคยเล่าไว้สองเรื่องเนี่ยก็เกิดกับผมโดยตรง ทีนี้พอเห็นมีเหตุการณ์นี้ก็เริ่มตั้งสติมามามาได้ไวหน่อย
ฮะ
ถ้าพอไม่ได้สติหลุดผมก็ยิ้มให้เธอแล้วก็ถามเล็กๆถามไปว่าอ่ะแล้วมาทำอะไร
ฮะ
ทำอะไรคือคือกลัวอยู่นะไม่ใช่ไม่กลัวนะ
ครับ
ผมก็ถามว่าแล้วมาทำอะไรต้องการอะไรนะครับหรือว่าจะให้ช่วยอะไร ผมก็บอกเธอไปอย่างนี้
ฮะ
เธอคนนั้นก็ยังยิ้มอยู่แล้วเธอก็ตอบผมมาว่า เธอน่ะชื่อวิไล
ฮะ
ชื่อวิไลที่จริงเธอบอกนามสกุลด้วยนะ
ครับ
แต่ผมอะจำไม่ได้ละตอนเนี้ย ตอนนั้นก็บอกนามสกุลบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนของเป็นคนอำเภอหล่มสัก
ฮะ
จังหวัดเพชรบูรณ์ คือหล่มสักกับเพชรบูรณ์หล่มสักเพชรบูรณ์เนี่ยกับเมืองเลยเนี่ยมันไม่ไกลกันมากนะ
ครับ
ขับรถก็ประมาณสักกี่กิโลไม่แน่ใจเจ็ดสิบแปดสิบโลได้มั้งไม่แน่ใจ
ฮะ
แต่มันเขตมันติดกัน
ครับ
นะครับแล้วก็มามาเสียชีวิตอยู่ในห้องนี้เนี่ย ตั้งแต่เดือนเมษายนปีสองห้าสี่ห้า
โอ้
ก็ห้าปีแล้ว ห้าปีแล้ว แล้วก็บอกว่าเธอก็ยังติดอยู่ในห้องนี้ไปไหนไม่ได้
ครับ
ไปไหนไม่ได้ผมก็เลยถามเธอว่าเอ๊ะ แล้วทำไมล่ะเรื่องราวมันเป็นยังไง คือตอนนั้นเนี่ย สติมาแล้วเราเริ่มพูดคุยกันเหมือนคนปกติ
ครับ
พอดูเธอก็ไม่ได้น่าเกลียดน่ากลัว
ครับ
เธอก็เล่าว่าตัวเธอเนี่ยนะ เป็นคนหล่มสักเพชรบูรณ์อาชีพค้าขาย เธอก็ทำร้านชำกับ ปล่อยเงินกู้ นะครับในในเขตที่เธออยู่เนี่ย
ครับ
จนเมื่อปลายปีสี่สี่ ก็เธอก็ได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งที่มาที่ร้านแล้วก็ติดต่อกันมา เขาเป็นคนหนุ่มหน้าตาดีว่างั้น
ฮะ
นะครับเป็นหนุ่มหน้าตาดีหน้าแล้วก็เขาพูดจาอัธยาศัยดี เขาก็ติดตามติดต่อคบคบหากัน เรื่อยๆมาจนจนเป็นแฟนแล้วก็สุดท้ายก็มีความสัมพันธ์กัน
ฮะ
อ่าเพราะว่าเห็นว่าเขาเนี่ยมีอัธยาศัยดีพูดจาดี รู้สึกว่ารักมากตอนนั้นรู้สึกรักกันมาก แฟนคนนี้ของเธอเนี่ยก็บอกว่าทำธุรกิจการค้าอยู่ที่เมืองเลยที่จังหวัดเลย
ครับ
ตัวเธอเองเนี่ยบอกว่าเธอยังอยู่หล่มสักเนี่ยแต่ไม่เคยมาเที่ยวเมืองเลยไม่เที่ยวมามาเคยมาเที่ยวจังหวัดเลยเลย นะว่ามันไม่ไกลแต่ว่าก็ไม่เคยมาเที่ยว แฟนก็เลยชวนว่ามาเที่ยวสิ ช่วงสงกรานต์เนี่ยมาเที่ยวแก่งคุดคู้เที่ยวเชียงคานน่าเที่ยวมาก
ฮะ
เมืองเลยมีที่เที่ยวเยอะแยะนะครับ เธอก็สนใจเธอก็ นัดหมายกันแล้วก็เธอก็ขับรถมาคนเดียว
ฮะ
ขับรถเก๋งมาคนเดียว เธอว่างั้นตอนนั้นแฟนก็นัดหมายมารอรับ เสร็จแล้วก็พาเธอเนี่ยขับรถของเธอเนี่ยพาไปเที่ยวที่ต่างๆจนค่ำ เสร็จแล้วก็เข้ามาพักที่โรงแรมพักด้วยกันที่โรงแรมแห่งนี้ ห้องนี้เลย
ครับ
ครับคือเธอบอกว่า ก็ ก็หลังจากอยู่ด้วยกันแล้วเรียบร้อยเธอก็ไม่คิดว่าผู้ชายคนที่เธอรักเธอคบอยู่เนี่ย
อืม
จะมีแผนการร้ายกับเธอ
โอ้
พออืมพอหลังจากกินข้าวเย็นกันแล้วเนี่ยทานข้าวเย็นกันแล้วก็ ขึ้นมาอยู่ด้วยกันบนห้อง
ครับ
ก็ หลังจากนั้นเนี่ยผู้ชายคนที่โทรคบหาอยู่เนี่ยก็เริ่มถามเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง
อืม
วันนี้เอาอะไรมาบ้างใส่อะไรมาบ้างอะไรเงี้ยเธอก็เริ่มเอะใจ
ครับ
เอ๊ะยังไงกัน สุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็ลงมือลงไม้กับเธอ
ครับ
จับเธอมัดไว้ จับเธอมัดไว้กับเก้าอี้ในห้องแล้วก็มัดแข้งมัดขาเอาผ้าผูกปากไว้ไม่ให้ร้อง แล้วก็เริ่มค้นเอาทรัพย์สิน ของเธอไปเอาเงินสดเธอใส่สร้อยทองแหวนเพชร
ครับ
เอากุญแจรถเอาบัตร เอ ที เอ็ม ออกมาเงินสดแล้วก็บัตร เอ ที เอ็ม ออกมาเสร็จแล้วถามรหัส เอ ที เอ็ม เธอก็ ไม่ไม่บอกไม่บอกเพราะว่าถูกจับมัดอยู่ เขาก็ทุบตีทุบตีแล้วสุดท้ายเนี่ยทุบตีเธออย่างแรง
ครับ
จนในที่สุดเธอก็ทนไม่ได้ก็ต้องบอกรหัส เอ ที เอ็ม ไป ให้เขาไปกดเงินในบัญชีออกมา
ครับ
สุดท้ายเนี่ยพอเขียนเขาเขาแก้มัดให้เธอเขียนเลขรหัสให้แล้วเนี่ย ผู้ชายคนที่เธอรักเนี่ยก็เรียกผู้หญิงอีกคนหนึ่งเข้ามาในห้อง
อืม
แล้วก็เอาบัตร เอ ที เอ็ม คาดว่าเป็นแฟนกัน
ครับ
แล้วก็เอาบัตร เอ ที เอ็ม ของเธอไปกดเงิน สักพักหนึ่ง ได้ยินเสียงคุยกันทางมือถือว่าเรียบร้อยแล้ว ตอนนั้นเธอก็คิดว่าเขาน่าจะปล่อยเธอไปละ น่าจะปล่อยเธอไปแต่เปล่า ผู้ชายคนนั้นน่ะเขารัดคอ
โอ
รัด้คอเธอเลยแล้วก็เอาถุงพลาสติกนะครับผ้าพลาสติกที่เตรียมมาเนี่ยครอบหัวเธอไว้
อ๋อ
ให้ขาดอากาศหายใจ
โอ้โฮ
เธอก็ขาดใจตายอยู่ในห้องนั้น
โอ้ย
แต่ขาดใจตายอยู่บนเตียงเพราะว่าตอนที่ ตอนที่นั้นน่ะที่มาเขียนเรียก เอ ที เอ็ม เนี่ยเขาแก้เขาแก้มัดเลยจากเก้าจากเก้าอี้แล้วมามาลากมาที่เตียง
ครับ
อืมแล้วก็ซ่อนศพเธอไว้ใต้เตียง
โอ้โฮ
เตียงที่ผมนอนอยู่นั่นแหละ
ครับ ๆ
อืมเตียงหลังนั้นเลย แล้วก็ จนตำรวจค่อยมาพบศพทีหลัง
อา
แต่เธอเล่าว่าเนี่ยตอนที่เธอ เป็นวิญญาณแล้วเนี่ยก็เธอก็รู้สึกเสียใจมากเพราะว่าเธอรักผู้ชายคนนี้
ครับ
ทั้งรักตอนนี้ทั้งรักทั้งแค้น แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาถูกจับไหมหรือว่าเขาไปอยู่อะไรยังไง แต่สิ่งที่เธอเป็นอยู่ตอนนี้เนี่ย และต้องการความช่วยเหลือก็คือว่าเธอจะติดอยู่ในห้องนี้ ไปไหนก็ไม่ได้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
ครับ
อืมพอนี้ผมรับฟังผมก็เลยถามไปว่าเอ๊ะแล้วผมจะช่วยอะไรได้บ้าง เธอก็บอกว่าเธอที่ผ่านมาเนี่ยเธอพยายาม ติดต่อกับใครหลายคนที่มาพักห้องนี้ตลอด สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็ติดต่อได้บ้างไม่ได้บ้างบางคนเขา จิตแข็งเขาก็ไม่ไม่ไม่ได้ บางคนติดต่อได้แต่กลัวเธอ
ครับ
กลัวเธอจนคุยกันไม่ได้
ครับ
จนมาเจอผม แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเธอก็เล่าว่ามีบางคนเหมือนกันที่เขารับรู้แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไม่ให้ ทำให้เธอก็รู้สึกดีนะดี แต่ก็ยังไปไหนไม่ได้เหมือนเดิม
ครับ
จึงอยากแค่มาพบมาเล่าให้ฟัง ว่างั้นเผื่อว่าอาจจะพาเธอออกจากห้องนี้ไปได้
ครับ
ซึ่งผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันผมก็เลยบอกว่าเอางั้นเอางี้นะ ผมสิ่งที่ผมจะทำได้ก็คือคงจะต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ เหมือนกับที่คนอื่นๆเขาทำ
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมเดินทางผมอาจจะไม่ได้ทำในวันสองวันนี้ เพราะว่าผมเดินทางจะต้องเป็นอีกสักระยะหนึ่งวันสองวันหลังจากนี้ผมถึงจะทำให้ได้ แต่ว่าผมก็ถามเธอไปว่าแน่ใจนะว่ามีไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่ในห้องนี้ที่เป็นของเธอ เพราะมันอาจจะเป็นสิ่งที่ผูกมัดอะไรเธอไว้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับเธอก็บอกเออก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าถ้ามีเนี่ยผมว่า ก็จริงสิ่งหนึ่งก็คือถ้าถ้ามีเนี่ยผมคิดว่าแม่บ้านน่าจะเห็น แม่บ้านโรงแรมเนี่ยที่มาทำความสะอาดก็น่าจะเห็นหรือตำรวจก็น่าจะเห็น
ครับ
ก็ไม่มีก็เขาบอกว่าไม่มีเธอก็บอกว่าไม่รู้เรา เธอก็คุยอีกนิดหน่อยแล้วเธอก็บอกว่าเอ๊ะ ได้เวลาแล้วให้ผมพักผ่อนนะ ตอนนั้นผมก็ไม่ได้กลัวเธอแล้วนะ
ครับ
ผมก็ไม่ได้กลัวเธอแล้วผมก็รู้สึกเป็นห่วงว่าเฮ้ย กังอยากจะทำยังไงให้เธอหลุดพ้นไปได้
ครับ
พอตอนเช้าเนี่ยตีสี่ผมก็ไปทำหน้าที่ของผม ผมไม่เล่าให้ใครฟัง
พี่ดิษฐ์ พี่ดิษฐ์
ตอนนั้นยังไม่กล้าเล่าครับ
พี่ดิษฐ์ เดี๋ยวก่อน หลังจากที่คุย คุย คุยแล้วเธอบอกว่า ให้พี่ดิษฐ์พักผ่อนเนี่ย
ครับ
หมายถึง พี่ดิษฐ์ล้มตัวลงนอน หรือมันคือการนอน คือความรู้สึกที่บอกไม่ได้เหมือนกันแล้วไปตื่นเช้าเลย
ก็ คือคือความรู้สึกก็คือณตอนนั้นก็คือล้มตัวลงนอนนี่แหละครับเหมือน เหมือนหลับไปง่ายๆเหมือนหลับไปง่ายๆเนี่ย
ก็แสดงว่าในระหว่างนั้นพี่ดิษฐ์คือตื่นมานั่งคุยถูกไหม?
เหมือน มันเป็น มันก็อธิบายยากนะมันเป็นความรู้สึกที่อธิบายยากว่ามัน
อาๆ ๆโอเค ครับพี่ครับ
จริงๆแล้วเราคือเราตื่นมาหรือเรายัง กึ่งตื่นกึ่งฝันหรือมันยังไงมันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ครับไม่ไม่ได้จริงๆไม่ได้เลยแล้วก็เราก็พยายามที่จะ
ครับๆ ครับ ครับพี่ ครับ
คือตอนนั้นต้องก็เลยบอกว่าเอ๊ะตอนนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้หยิกตัวเองดูมาคิดแต่ตอนเมื่อกี้เนี่ยว่าเออถ้า ตอนนั้นมีสติลองหยิกตัวเองดูก็อาจจะรู้ความจริงอะเนาะแต่ว่าเราก็ไม่รู้
ครับ ครับ
พอไปทำหน้าที่เสร็จเก้าโมงเช้าเนี่ยผมกลับมาที่โรงแรมเนาะมาทานอาหารเช้าแล้ว ก็เริ่มเก็บข้าวของ
ครับ
ผมก็ยังคิดว่าเอ๊ะ ยังคิดกังวลเรื่องเมื่อคืนอยู่ว่าตอนที่ผมมาเก็บห้องเนี่ย ผมก็เลยลองค้นๆดูว่าเผื่อจะมีบางสิ่งบางอย่างหรือมี อะไรสักอย่างที่
อยู่ในห้อง
ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเธอ
ครับ ๆ
แต่ก็ไม่มีที่ไม่มีอะไรผมลงทุนรื้อผ้าปูที่นอนโรงแรมดูเลย
ครับ
รื้อผ้าปูที่นอนดูแล้วก็ พลิกที่นอนดูเลย
ครับ
สิ่งที่พบก็คือ คือร่องรอยสีดำดำค้ำๆวงใหญ่
โอ๊ย ขนลุก
วงใหญ่ๆวงวงใหญ่เลยนะอยู่ตรงกลางของที่นอน
ครับ
แต่มันอยู่ด้านล่างนะพลิกที่นอนขึ้นมาดูนะ
ห้า ห้า ห้า
แต่ว่าก็ไม่มั่นใจอีกแหละว่ามันเป็นรอยอะไร
ห้า
ก็เหมือนจะเป็นรอยมานานแล้ว นะครับก็ได้แต่รำลึกไว้ว่าและก็ให้สัญญาว่าเออเนี่ยนะเดี๋ยวกลับมา ที่กรุงเทพหรือที่ทำงานที่นนทบุรีแล้วเนี่ยก็จะทำบุญมาให้
ห้า
ตอนที่ผมกลับมาเนี่ยผมก็ไปทำถวายสังฆทาน ที่ส่วนกุศลนะครับให้คุณวิไลและพระเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเนี่ย แล้ว ต่อมาเนี่ยผมก็ไม่ได้มีโอกาสไปโรงแรมนั้นอีกเลย
ห้า
เข้าใจว่าโรงแรมนั้นยังอยู่นะแต่ว่า เหตุการณ์นั้นคุณคุณ ยังอยู่ไหม
ห้า
ก็จริงๆก็ในใจนี่ยังกังวลว่าอยากให้เธอเนี่ยได้หลุดพ้นไปจากสิ่งที่ ที่ที่จองจำหรือว่าพันธนาการเธอไว้อาจจะเป็นจิตผูกพันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่า ในโรงแรมแห่งนั้นมีสิ่งมีอะไรที่ทำให้เธอต้องอยู่ตรงนั้น
ครับ
อืม ก็เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือเรื่องที่ผมประสบมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ
พี่ดิษฐ์ ผมขออนุญาตถาม
ครับ
นิดนึงว่า
ครับครับ
ฟูกที่นอนตัวที่นอนเองเนี่ยที่พี่ดิษฐ์ลงทุนพลิกมันขึ้นมาดูแล้วเห็นเป็นคราบดำๆเป็นดวงดำๆเนี่ย
ครับ ครับ
ขออนุญาตผมขออนุญาตนะฮะเป็นไปได้ไหมที่คุณวิไลเธอถูก
ครับ
ซ่อนไว้ใต้เตียงแล้วน่าจะนานหลายวันจนกระทั่งเธอ อืดแล้ว
อันนี้
แล้วเอ่อของเหลวไปติด
อืม
อยู่บนที่นอน
อืม ผมผมก็คิด คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่แต่มันพิสูจน์ไม่ได้เนาะว่ามันมันคือรอยอะไร
อืม
ผมก็มีโอกาสผมก็คิดอย่างนั้นน่ะผมก็คิดอย่างนั้นเพราะว่า
อา
ไอ้ราวเตียงเนี่ยไอ้ราวพื้นเตียงมันเป็นตะแกรงห่างๆมันไม่ใช่เป็นแบบ
ฮะ
ไม่ใช่เป็นแบบไม้ปิดทึบไปหมดมันเป็นตะแกรงห่างๆอืมก็น่าจะเป็นไปได้
ฮะ ฮะ หรือ อีกสาเหตุหนึ่งจะเป็นไปได้ไหมครับพี่ดิษฐ์ว่า
ครับ
คนก่อเหตุเนี่ย เขาจะสะกดวิญญาณอะไรไว้ เพราะดูเหมือนเขาเขาวางผมวางแผนอะไรมา
อืม
เป็นอย่างดีแล้วเขาก็คงจะจะจะกลัวเหมือนกันว่าวิญญาณจะไปตามอาฆาตเขาถูกไหมฮะเขาอาจจะทำพิธีสะกดอะไรไว้หรือเปล่า
ครับ ครับ อืมอันนี้อันนี้ก็เป็นไปได้นะ ผมคิดว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่า
อืม
ไม่งั้นเธอคงจะไม่ติดอยู่อย่างเงี้ยเพราะจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่เพราะว่า เธอติดมาห้าปี
น่าจะไป ติดมาห้าปีแล้วน่าจะ น่าจะไปไหนก็ได้เนี่ยมันเหมือนติดอยู่ในในห้องนั้น แต่ก็ ก็เหมือนก็จะคล้ายๆอีกโรงแรมหนึ่งที่ผมไปที่ผมจะเคยว่าจะเล่าให้พี่ป๋องฟัง
ฮะ
แต่ไม่ได้ปะกันเพราะว่าพี่ป๋องก็อยู่แต่รอบดึกผมต้องคุยหัวค่ำยังไม่เคยได้เล่าให้ฟังเหมือนกันอันนั้นเพราะว่าพี่ป๋องจะเล่าตอนพี่ป๋องมาหัวค่ำก็แล้วกัน
อ๋อ ครับ ๆๆฮะ ฮะ
โรงแรมนั้นก็ลักษณะเดียวกันเนี่ยไปไหนไม่ได้เหมือนกัน
ฮะ
ผมก็งงเหมือนกันแต่โรงแรมนั้นน่ะเยอะหน่อย
ฮะ
เยอะหน่อยยี่สิบหกตนเนี่ยอืม
นี่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นไปอย่างที่เราเดาๆกันว่าคราบดำๆนั้นเป็นคราบของเหลวของคุณวิไลเนี่ย
ครับ ครับ
ก็แปลว่าโรงแรมไม่ได้เปลี่ยนที่นอนเหรอ
นั่นสิ ตอนนั้นอาจจะ เขาอาจจะมองไม่เห็นมากมายหรือเปล่าเนี่ยอาจจะเห็นแค่จุดเล็กๆแต่จริงๆอาจจะซึมเข้าข้างใน
ใช่ ซึมเข้าข้างในแน่ๆ
หรือเปล่าพอเขาอืม พอเขา เอามาใช้ต่อเขาก็คว่ำลงไว้
ฮะ
หรือเปล่าประมาณนี้
อ๋อ
คว่ำไว้เหมือนเดิมคว่ำไว้เหมือนเดิมเพราะว่าด้านหน้าเนี่ย เรานอนอยู่แล้วใช่ไหมครับก็เอาไว้ใต้เตียงก็ยังไงอืดขึ้นมา มีเศษน้ำเศษอะไรเขาก็ยังคว่ำไว้เหมือนเดิมมันก็ไม่มีใครเห็น
ฮะ
หรือเปล่า นี่ก็เป็นเป็นข้อสันนิษฐานหนึ่งณเวลานั้น
ครับ
ที่ผมก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่สิ่งที่ผูก
ครับ
ผูกหรือว่า มัดคุณวิไลเอาไว้เนี่ยที่ที่ผมไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่ถ้าอย่างอย่างที่เราสันนิษฐานว่าอาจจะโดนพิธีสะกดวิญญาณหรืออะไรเนี่ย
ครับ
อืมก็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 น่าคิดเหมือนกันครับ
ผมน่าว่าน่าจะเป็น เป็นการสะกดวิญญาณแน่ๆเลย เพราะว่า เท่าที่พี่ดิษฐ์คุยกับคุณวิไลอ่ะ เธอเองก็ไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงไปไหนไม่ได้
ครับ
ผมว่า
ครับ
ผมว่าทางครอบครัวทางญาติพี่น้องก็น่าจะทำพิธีเชิญวิญญาณอะไรไปแล้วล่ะ แต่เธอเองก็ยังบอกว่า
อืม
เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอทำไมไปจากที่นี่ไม่ได้
ครับ
อืม
ก็ ยังคิดอยู่ว่าถ้ามีพอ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 ได้มาเล่าเรื่องนี้เนี่ย ก่อนหน้าที่จะคิดมาเล่าเรื่องนี้ผมก็คิดว่าถ้ามีโอกาสผมจะกลับไปที่โรงแรมนั้นอีกสักครั้ง
ใจผมคิดแบบนี้เหมือนกัน
ไปขอนอนห้องนั้นดูสักทีครับ
จะโอ้ใจผมคิด คิดจะบอกพี่ดิษฐ์แบบนี้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะผ่านมา
ครับ
สิบห้า ปีแล้วก็ตามที
ครับ
นะฮะ
อยากอยากไปให้ถ้าถ้ารู้ว่าเออไปแล้วไม่เจอ ก็จะได้เบาจะได้สบายใจว่า
ก็ แปลว่าเธอไปแล้วใช่
เธอคงได้หลุดพ้นไปแล้วครับ
ใช่ ใช่ ถ้า ถ้าพี่ดิษฐ์มีโอกาสได้ไป
ครับ
อีกครั้งหนึ่ง รบกวนกราบเลยฮะ ขอให้พี่ดิษฐ์โทรมา
ครับ
มาเล่าให้พวกเรากับแฟนๆ The Shock ฟังด้วยนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ
เธอได้หลุดพ้นหรือยังจากที่นั่น
ครับ
นะฮะ แต่ว่า
ครับ
หลังจากเสร็จภารกิจอะไรต่างๆนานาเนี่ย ตอนเช้าหรือว่าวันถัดๆมาเนี่ย พี่ดิษฐ์ไม่ได้สอบถาม หรือว่าเล่าให้ใครฟังเลยเหรอฮะ
คือมาเล่าทีหลังหลังจากออกจากโรงแรมมาแล้ว
ฮะ
แต่ก็แอบถามแม่บ้านโรงแรมอยู่เหมือนกัน
ครับ
แต่แม่บ้านโรงแรมนี่เป็นคนใหม่ เป็นคนใหม่เพิ่งมาทำงานได้ปีเศษเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไร
อืม
เขาบอกเขาก็ไปทำปกติห้องคนนั้นก็ปกติ เขาก็ไม่ได้เล่าอะไรหรืออาจจะเป็นนโยบายหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ
อา
ก็เขาบอกไม่ไม่ผมแอบแอบ เนียนๆดูว่าเออมีห้องไหนให้หวยดีมั่งไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
ครับ ๆ
แล้วก็เขาห้องห้องผมให้หวยดีไหมผมตอนเช้ามาแยบแยบดู แม่บ้านก็ไม่ได้ว่าอะไรพนักงานก็ก็เฉยๆไม่มีนะอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะคิดว่าเราเจอแล้วเขาก็เลยปฏิเสธไปเลยก็ได้มันก็ไอเป็นอีกสถานหนึ่ง
อ๋อ
เพราะว่าโรงแรมมันต้องเดินหน้าต่อ เขาก็กลัวอาจจะกลัวก็ได้ครับอันนี้ก็เป็นอีกอีกแนวคิดหนึ่ง
ครับ ๆ คือที่ไหนเขาก็คงไม่บอกอะเนาะพี่เนาะ
คือคือในความเป็นจริงในประเทศไทยเนี่ยแทบจะทุกโรงแรมในประเทศไทยมีคนตายแน่นอน
ผมเชื่อแบบนั้น
ครับผมก็เชื่ออย่างนั้น
ครับ
แล้วก็ ผมเคยอ่านในหนังสือเหมือนกันเรื่องของคนทำโรงแรมเนี่ย
ครับ
แต่ละโรงแรมก็มีวิธีจัดการที่แตกต่างกัน
ครับ
ก็ ก็ก็แต่ทุกโรงแรมอะที่ตั้งมาหลายๆปีนะมีคนตายแน่ๆครับมีคนตายแน่ๆอยู่ที่ว่าใครไปจะเจอไหม
ครับ โอ้ อืม
ผมอาจจะเป็นไม่แน่ใจว่าจะโชคดีหรือโชคร้ายที่ไปเจอกับคุณวิไลแต่ก็มีโอกาสได้ ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ให้กับดวงวิญญาณของของคุณวิไลไป ก็อยากจะ ก็อยากให้อย่างว่านะถ้ามีโอกาสผมก็จะกลับไปอีกสักครั้งหนึ่งในโรงแรมนั้น
ครับ
จำเส้นทางได้ครับเพราะว่ามีหลักๆอยู่แล้วเราก็ไปหาได้อยู่
ครับ
ครับ โดยประมาณนั้นครับผม
พี่ดิษฐ์พี่ดิษฐ์เคยไป
ครับ
ไปค้นข้อมูลย้อนหลังเกี่ยวกับข่าวฆาตกรรม เรื่องนี้ไหมพี่?
เออเนาะ เออ ผมก็ไม่ได้ค้นซะด้วยที่ตอนนั้นน่ะคิดไม่ทัน
เมษา สี่ห้า
คิดไม่ทันครับ
นะ ที่จังหวัดเลย ลองทิ้ง
ครับ
พี่รถ พี่รถลองดูแล้วกัน เผื่อ เผื่อเจอ
ครับครับ
นะฮะ
พอกลับมาแล้วคิดเรื่องเดียวว่าเออจะทำบุญอุทิศส่วนกุศล ไปเท่านั้นแต่ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้คิดที่จะค้นข้อมูลอย่างอื่นเลย
ครับ
อันนี้
ๆ
พลาดพลาดต้องยอมรับเลย
แต่ โอ้โฮ แต่แบบ
ครับ
โอ้ แต่ผม
แต่โชคดีที่เธอมาดีนะ
ใช่ ๆแล้วแล้ว
ผมว่านะครับ
แล้ว แล้วบังเอิญก็โชคดีที่ ที่เจอพี่ดิษฐ์ด้วยแหละ ผมว่าพี่ดิษฐ์ก็โชคดีที่จะได้มีโอกาสทำบุญใหญ่
ครับ
ๆ ให้เธอนะ
อืม ครับ
คือถ้าเป็นคนอื่นเหมือน เหมือนที่เธอเล่าให้ฟังอะว่าเธอพยายามตลอด
ครับ
ห้า ปีที่เธอติดอยู่ที่นี่เธอพยายามสื่อสารกับทุกคนตลอด แต่ว่าก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง
อืม ครับ
บางคนก็กลัวไม่มีโอกาสได้เล่า
อืม
จนกระทั่ง
ผม
เจอพี่ดิษฐ์นี่แหละ
อืมครับผมคิดว่าคงมีคนหลุดไปบ้างเหมือนกัน
ฮะ
เพราะบางคนเขาเขาอาจจะอ่อนอาจจะขวัญอ่อนบ้างอะไรบ้างเขาอาจจะหลุดหลุดไปบ้างเหมือนกันแต่ไม่แน่ใจ
ฮะ ฮะ
เพราะว่าถามโรงแรมในโรงแรมเขาก็ ธรรมดาเนาะ
ฮะ เขาก็ไม่บอกหรอกฮะฮะ
เขาก็ไม่ค่อยบอกหรอก
ฮะ
ครับนอกจากบางโรงแรมที่เขา นั่นกันจริง
ถ้ามันไม่ใช่เป็นข่าวครึกโครมอะไรเขาก็ คือปิดได้ก็ปิดนั่นแหละ
ๆครับ
ถูกไหมพี่เนาะก็ธรรมดาเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
ครับใช่ครับใช่ครับ ครับ
นะฮะ ถ้ามีโอกาสอย่างที่บอกนะพี่
รู้สึก
พี่พี่ดิษฐ์นะ
จะลองค้นดูเนาะครับจะลองค้นดูครับค้นลง
ถ้าพี่ดิษฐ์ ถ้าพี่ดิษฐ์ไปอีกทีนึงอ่ะ
ยุคนี้อืม
อืม อืม อืม
ครับ
นะฮะ กราบขอบพระคุณมากพี่ดิษฐ์
ต้องต้องไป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 ครับผม
ครับผม ขอบคุณครับพี่ดิษฐ์ครับ
โอเค ครับผมครับผม
สวัสดี
ไว้โอกาสต่อไปก็เดี๋ยวมีเรื่องใหม่เข้ามาเล่าอีกทีเนาะ
ได้ครับ
ครับผม
ครับพี่ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ